วันนี้มาพบกับช่องชอบเกมซากุระนะ วันนี้เราเราวันนี้นะ เราก็จะมารีวิว รีวิวนี้ เลข ไอ ดี เลข ไอ ดี ของใครก็ไม่รู้นะ เราไม่บอกหรอก เป็นเลข ไอ ดี อันเนี้ยนะทุกคน คืออะไรเลข ไอ ดี อะไร อะไรเนี่ย ตลาดหน้ามินิมาร์ท เฮ้ยพี่ อันนี้คือของพี่ปอนะทุกคนเราบอกอยู่ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าจะสร้างสวยไหม พี่ปอนี่เขาสร้างสวยไหมเนี่ย สวยอยู่แล้วแหละ เออทุกคนดูความบังเอิญสิ โอเค เอารถไปจอดที่บ้าน โอ้โห ทุกคนดูนี่ ทุกคนดูนี่ โหอลังการมากๆเลยอะไรเนี่ย ของเล่นเด็ก เอ๊ะ อะไรเนี่ย เนื้อหมูชุดละ สองร้อยสี่สิบ โอเคทุกคน อันนี้คือขนมจีนน้ำยาหกสิบ ของเล่นขนมเด็ก อันนี้ก็คือเยลลี่แตงโม นี่ก็คือ ไก่ไข่ไก่ ซูชิ แล้วก็อันนี้คืออะไรเนี่ย ผักผลไม้ อ๋อ นี่นี่เอง โห ทุกคนดูนี่สิ ดูความบังเอิญบังเอิญ ทุกคนดิวดูดูเราไม่พังร้านพี่ปอนะ เดี๋ยวเราจะเซฟไว้นะนะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะเซฟไว้ ไว้ว่า ตลาดหน้ามินิมาร์ท โอเคทุกคนเนี่ยดีนะ มันเซฟได้ถ้าเกิด เซฟไม่ได้นะ ขนาดของพี่แตงกวายังเซฟไม่ได้เลย ไอ้ทุกคนเราทำอะไรไปเนี่ย คนเราสงสารพี่ปอเราไม่ น่าเตะผลักพี่ปอเลย เฮ้ยดีนะคนเขาเกือบจะไปแจ้งตำรวจแล้วอ่ะทุกคนถ้าถ้าไม่มีเขานะ คนเออเกือบไป แล้วไหมล่ะทุกคนเออ เดี๋ยวเราจะขังมันไว้ในเซเว่นนะ เซเว่นมินิมาร์ทนะคนเราเดี๋ยวเราจะขังมันไว้ในนี้ เดี๋ยวเราจะขังมันไว้ในนี้ไม่ให้มันออกไปไหนเนาะทุกคน โอเคอันนี้แหละทุกคน เราจะขังไว้ในนี้เนาะไม่ให้เพื่อที่จะไม่ให้มันออกไปไหน ปล่อยอีกสิบปีเราก็จะปล่อยมันเองเนาะ อีกสิบปีเราก็จะปล่อยมันเอง ทุกคนมันออก เออดีนะทุกคนดีนะที่เราฆ่ามันตายแล้ว แดดรูรูอีเนี่ยมันตายแล้วนะทุกคน มันจะไม่มีสิทธิ์ไปแจ้งตำรวจได้เดี๋ยวเราจะขังขังมันไว้ทุกที่ทุกเวลาเลย โอเคเดี๋ยวเราจะขัง เดี๋ยวเรา ตอนนี้นะคน ปิดสถานีตำรวจ ปิดแบบง่ายๆเลย แล้วก็จะไม่ และเมื่อพวกมันก็จะไม่ได้แอบมา สม โอเคทุกคนหลังจากนั้นนะ ให้เรานะฉีกฉีกหนังสือแล้วก็เก็บไว้นะ บ๊ายบาย